I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ของขวัญอันล้ำค่าซัมเมอร์วิลเฮซัดพาลีดบุกดับลิเวอร์พูลฉลองวันเกิดของขวัญวันเกิดคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลปีกทีมลีดยูไนเต็ดเปิดเผยนะครับว่าเขาฝันที่จะยิงประตูในแอนฟิลด์มาโดยตลอดกระทั่งประสบความสำเร็จก่อนหน้าวันเกิด1วันในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ยุงทองบุกมากำชัยชนะเหนือหงส์ด่างได้อย่างน่าเหลือเชื่อ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซัมเมอร์วิลครับทำให้กองเชียร์ The Kop ต้องตาค้างเมื่อสบโอกาสซัดบอลผ่านอาริซูมิเกอร์ในนาทีที่ 89 สกอร์เป็น 2-1 พาทีมลีดยูไนเต็ดบุกมาคว้าชัยชนะซึ่งทำให้เขาเป็นฮีโร่ของสโมสรก่อนที่จะได้ฉลองวันเกิดอายุครบ 21 ปีพอดิบพอดีในวันรุ่งขึ้นของวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ใหญ่สำหรับผมและครอบครัวของผมการยิงประตูได้ที่แอนฟิลด์เป็นวินาทีที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมันเกิดขึ้นเร็วมากปีกชาวฮอลแลนด์กล่าวเมื่อคุณอยู่ในกรอบเขตโทษคุณก็ต้องคิดเร็วทำเร็วและมันก็เกิดขึ้นจนได้ตอนที่ผมยังเด็กและเล่นให้กับเฟเยนูร์ดผมใฝ่ฝันเสมอที่จะได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกและการยิงประตูชัยที่แอนฟิลด์มันเป็นความใฝ่ฝันของผมและสำหรับนักเตะทุกคนอีกด้วยครอบครัวของผมอยู่ในฮอลแลนด์แต่ผมก็จะบินไปเยี่ยมพวกเขาในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันเกิดของผมจะมีความเป็นพิเศษมันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเท่าที่ผมได้รับผมไม่อาจอธิบายความรู้สึกเป็นคำพูดณตอนนี้ได้เราต้องเชื่อมั่นในการเล่นในทุกๆนัดว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้มันเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าของผมและนั้นผมจึงแฮปปี้มากๆ สาเหตุโดนปลดเปิดเผยเจอราร์ดสร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นในวิลล่าหลังทำแบบนี้สตีเวนเจอราร์ดนะครับอาจจะเป็นคนที่ทำให้ตัวเองเข้าสู่ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นในห้องแต่งตัวของแอสตันวิลล่านั่นคือคำกล่าวอ้างของอดีตนักเตะสิงห์พยองอย่างอลันฮัตตันหลังจากที่อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลโดนปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมวิลล่าสตีเวนเจอราร์ดนะครับเป็นคนที่ทำให้ชีวิตการเป็นกุนซือของเขาที่แอสตันวิลล่าจบลงด้วยตัวเขาเองหรือเปล่าการตัดสินใจของเขาครับที่ถอดคารอนมิงออกจากการเป็นกัปตันทีมเมื่อเดือนกรกฎาคมไม่ได้ช่วยอะไรอย่างแน่นอนนั่นคือคำกล่าวอ้างของอดีตดาวเตะสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าอย่างอลันฮัตตันที่ตอนนี้อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลโดนปลดออกจากตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากนำทีมพ่ายแพ้ต่อฟูลแลม 3-0 แม้จะเริ่มต้นชีวิตในถิ่นวิลล่าพาร์คได้อย่างสวยงามหลังจากเข้ามาแทนที่ของดีนสมิธเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่ไอคอนของหงส์แดงกลับประสบกับปี 2022 ที่เต็มไปด้วยปัญหาและไม่สามารถพาวิลล่าออกจากโซนท้ายตารางได้สำเร็จ ข่าวลือที่ว่าบรรดาผู้เล่นต่างๆไม่ได้ให้ความเคารพและทำตามคำแนะนำของเขานั้นมีออกมาหลายสัปดาห์แล้วและฮัตตันก็คิดว่าการตัดสินใจเปลี่ยนกัปตันทีมของเจอราร์ดในช่วงซัมเมอร์นั้นทำให้เกิดแรงเสียดทานที่ไม่จำเป็นภายในแคมป์มันเป็นปัญหาที่คุณไม่ต้องการในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลและนั่นอาจสร้างความขัดแย้งในห้องแต่งตัวอลัน ฮัตตันกล่าวกับ Daily Star Sport ผมได้พูดคุยกับกัปตันทีมคนใหม่จอห์นแม็กกินและเขาก็บอกว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆแต่มันอาจเป็นเรื่องยากที่จะเป็นกัปตันทีมนาทีเดียวจากนั้นก็โดนถอดออกไปและคุณไม่ได้ลงเล่นเลยด้วยซ้ำ มันเป็นความยุ่งยากที่คุณไม่ต้องการดังนั้นเขาอาจมองย้อนกลับไปและคิดว่าเขาสามารถจัดการกับมันแตกต่างออกไปได้ ไทรอนมิงเป็นกัปตันทีมของวิลล่านับตั้งแต่ที่แจ็คกรีลิชย้ายออกไปสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว100 ล้านปอนด์เมื่อปี 2021 และในความเป็นจริงแล้วเขาก็เป็นคนสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมมาโดยตลอดตอนที่แจ็คกรีลิชได้รับบาดเจ็บเจอราร์ดยืนยันว่าเขาถอดปลอกแขนกัปตันทีมจากเซนเตอร์แบ็กรายนี้เพราะต้องการมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงเกมของเขาโดยไม่ต้องเพิ่มแรงกดดันในการเป็นกัปตันทีมก่อนที่จะ drop เขาในเกมแรกของฤดูกาลที่วิลล่าเจอกับบอร์นมัธในขณะเดียวกันฮัตตันก็ลงเล่นกับแอสตันวิลล่ามากกว่า 200 เกมในระหว่างปี 2011 ถึง 2019 โดยอดีตฟูลแบ็กท็อตแนมฮอตสเปอร์และเรนเจอร์ก็มีความสุขดีกับการได้ฟื้นฟูอาชีพการค้าแข้งที่สโมสรแห่งสกอตแลนด์โดยมีแฟนๆเรียกเขาว่าคาฟูแห่งสกอตแลนด์เพื่อเป็นเกียรติแต่การทำหน้าที่อันน่าประทับใจของเขาในเกมรับ ลิโอยกเควินเดอบรอยน์เทียบชั้นตำนานลิเวอร์พูลหลังยิงประตูชัยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์กล่าวผ่านบีทีสปอร์ตโดยยกย่องฝีเท้าและความสำคัญของเควินเดอบรอยน์เทียบเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดตำนานของลิเวอร์พูลหลังจบเกมในศึกพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ทีมเรือใบสีฟ้านะครับต้องบุกไปเยือนสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ในคู่แรกของเกมสุดสัปดาห์และพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างฉิวเฉียดด้วยสกอร์ 1-0 จากการยิงประตูชัยของเควินเดอบรอยน์ทำให้พวกเขาคว้า 3 คะแนนแซงอาร์เซนอลขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วโดยมี 29 คะแนนจาก 12 นัดหลังจบเกมนะครับแข้งดังในวัย 30 ปีได้รับการโหวตให้ได้รับรางวัล Man of the Match จากฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นโดยทั้งริโอเฟอร์ดินานด์เชื่อว่าแข้งรายนี้อยู่ในระดับเดียวกันกับกองกลางระดับตำนานของลิเวอร์พูลอย่างสตีเวนเจอราร์ด รอยคีนและแพทริกเวล่าแล้ว ในการนั่งคุยกันเรื่องนี้คุณนึกถึงชื่อของสตีเวนเจอราร์ด พอลสโค แลมพาร์ด รอยคีน เวล่า ยายาตูเร่และเควินเดอบรอยน์หรือแม้แต่ดาบิดซิวา ซึ่งมี 7 หรือ 8 คนในระดับนั้นผมคิดว่าเดอะบอยอยู่ในระดับนั้นเขาอยู่ในระดับเดียวกับพวกนั้นและคิดถึงตัวเองแต่ในท้ายที่สุดเขาก็คงอยากจะขึ้นไปอยู่ในระดับนั้นซึ่งหมายถึงระดับที่ใกล้เคียงกับพวกระดับท็อปซึ่งทุกคนต่างก็มีแชมป์ติดไม้ติดมือเช่นเดียวกันลิโอเฟอร์ดินานด์กล่าวทิ้งท้าย โดนอีกแล้ว ชมคลิปช็อตพลาดนูนเยสเกมลิเวอร์พูลแพ้ลีดคาบ้านช็อกทั้งแอนฟิลด์แฟนบอลในโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปจังหวะผิดพลาดของดาร์วินนูนเยสดาวยิงลิเวอร์พูลในเกมที่แพ้ลีดยูไนเต็ดคาบ้าน ควันหลงหลังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งหงแดงเปิดสนามแอนฟิลด์พลาดท่าแพ้ยุงทองลีดยูไนเต็ดไป 1-2 ทำให้มี 16 คะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนโดยหลังจบเกมมีการแชร์คลิปจังหวะหลุดเดี่ยวของดาร์วินนูนเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลที่สุดท้ายแล้วไม่ได้ประตูนะครับ โดยเหตุการณ์จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ 32 ตอนที่สกอร์ยัง 1-1 จากจังหวะที่ลิเวอร์พูลเปิดเกมบุกเข้าใส่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนวางบอลยาวขึ้นมาให้ดาร์วินนูนเยสได้หลุดเดี่ยว ทั้งมีเวลาและพื้นที่เลือกทำได้หลายอย่างกระทั่งกระดกข้ามหัวผู้รักษาประตูหรือจะแตะหนีไปทางซ้ายก็ได้แต่เจ้าตัวกลับเงอะงะงะ จะไปล็อกหลบสุดท้ายติดขาอลันสเมสลีเย่ผู้รักษาประตูของลีดยูไนเต็ดนะครับอดได้ประตูไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.